สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลในช่วงดึกแบบนี้หน่อยนะครับเพิ่งจบไปเมื่อกี้เลยนะสำหรับลิเวอร์พูลครับคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาชนะเชลซีด้วยการดวลจุดโทษนะเพราะว่าในเกมเนี่ยต่อเวลาครับโอ้โหคือยิงกันไม่ได้เลยครับ0-0ครับและบังโมซาร่าเนี่ยก็โดนเปลี่ยนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะเพราะมีอาการบาดเจ็บเปลี่ยนออกหมดครับไม่ว่าฟานไดครับโมเมดซาร่านะครับแล้วก็แอนดรูว์ โรเบอร์สันครับมาโดนถอดช่วงท้ายเกมนะเอาพวกคอตาซิมิการ์ดลงมาเพื่อจะเอามายิงจุดโทษคอตาซิมิการ์ดนะครับแล้วก็เจอมาติฟมายืนนะครับแล้วก็ส่งดิโก้โชต้ามาแทนซาร่าในช่วงแรกนะครับแล้วเชลซีเนี่ยโอ้โหยิ่งเมื่อกี้มันสุดระทึกจริงๆครับมาตัดมาที่การยิงจุดโทษเลยนะเพราะว่ามันเป็นการลุ้นมากๆครับโอ้โหแอช บริกเวต้าเนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้านะครับไปชนเสาก่อนนะของเชลซีนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมานี่ครับมานี่จะปิดฉากให้ลิเวอร์พูลชนะอยู่แล้วจะได้แชมป์อยู่แล้วครับแต่ไปโดนเมนดี้เซฟไว้ก่อนนะสำหรับมานี่นะครับแล้วก็ แต่เป็นคอตาซิมิการ์ดครับมาปิดฉากให้ครับโอ้โหแบบประตูที่7ครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับโอ้วิ่งเฮตามลั่นตามสนามเลยสำหรับคอสตาซิมิการ์ดนะครับเพื่อนๆนี่วิ่งตามครับแต่ คนที่ยิงไม่เข้าอีกคนของเชลซีก็คือเมสันเมาส์ครับลูกหม้อของเชลซีเองนะครับ พลาดครับโอ้โหแล้วก็มาเป็นคอสตาซิมิการ์ดมาปิดท้ายให้นะครับโอ้โหดวลจุดโทษกันได้ซะแบบ สุดจัดประหลัดบอกนะถ้าประหลัดเราออกมาเลยว่าสุดจัดก็เป็นถ้วยที่2ของลิเวอร์พูลครับเป็น trophy ที่2ครับคว้าได้ครับก็ ยินดีกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันด้วยนะครับที่ทำได้สำเร็จแล้วนะสำหรับ trophy ใบนี้ครับได้ชูถ้วยแชมป์สักทีนะครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกก็สมราคานะสำหรับคู่ชิง FA ครับโอ้โหหืดจับจริงๆครับวันนี้กินกันไม่ลงเลยนะครับถือว่าเล่นดีมากๆนะทั้ง2ทีมเลยไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ที่เวมบลีย์สนามแทบแตกครับยิงจุดโทษเมื่อกี้นะครับคนชมจุเต็มสนามนะครับ ยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็ สู้ต่อไปครับสำหรับเชลซีนะก็สู้กันต่อไปยาวๆนะครับสนุกมากๆครับในปีนี้สำหรับ FA ครับถ้วยเก่าแก่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับของอังกฤษเรานะครับ ก็ได้แชมป์ไปแล้วนะเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีกับเจเก้นคล็อปด้วยนะครับแล้วก็เสียใจกับโทมัสทูเคิลนะครับที่ปีนี้ไม่ได้ถ้วยติดไม้ติดมือแบบที่เขาหวังเลยนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะสำหรับเส้นทางฟุตบอลนะครับ มันจริงๆครับเดี๋ยวผมลองเอาคลิปนะคลิป การฉลองแชมป์นะครับของลิเวอร์พูลมาให้ดูครับการชูถ้วยของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับทำสำเร็จแล้วสำหรับเขานะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับในช่วงดึกแบบนี้ครับขอบคุณมากๆครับที่รับฟังอยู่ดูบอลจนจบขอให้ทุกคนมีความสุขครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวีดัสสวัสดีครับ